ยำยำยำ ยื
ต่อของเล่นอะไรคะเด็กๆ ขอของเล่นสวนสัตว์เหรอ
ป๊าป๊าตองยังไงเนี่ย
หืม
เนี่ย
นี่ไง
ตองยังไงอันนี้เนี่ย
นี่ไง
ไอซิมคอน
นี่ไงเอาจีราฟไปกินใบไม้เร็วเอาจีราฟไปกินใบไม้จีราฟชอบกินใบไม้ โอ้ย
ยำยำ
อ้วย
อ่ะไปกินออกข้างนอก
ต้องออกข้างนอกได้เหรอ ทำต้นไม้คนละต้นสิ ป๊าป๊าทำต้นไม้ให้เร็ว หวาน หวานนี่นี่ป๊าป๊ากำลังทำต้นไม้ให้ มาเอาเร็ว เร็วเร็ว
นะ
อ่า อ่า
อะไรวะ อืม
กัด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  <laughs> อ่า
ตา ยำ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 
นี่ลูก
ขึ้นบัน
เสร็จแล้วต้นไม้เสร็จแล้วน้องหวาน
ขึ้นบันได
งานต้นไม้เสร็จแล้ว ยีราฟชอบกินใบไม้ ใบไม้
เอายีราฟกินใบไม้ดิลูก
ยีราฟชอบกินผักกินพืชน่ะ
ยีราฟขึ้นบันได ยีราฟก็นอน ป๊าป๊า แม่ยีราฟก็นอนแล้ว
อ้าวยีราฟอิ่มแล้วเหรอคะ
อันยา
โอ้ยีราฟนอนบนต้นไม้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
น้องหวานป๊าป๊าทำโยกเยกเสร็จแล้วนี่ เห็นไหมป๊าป๊าทำชิงช้าม้าหมุนเสร็จแล้ว นี่ไง นะ
โดโด
เออ
โดโด
<laughs> หล่นแล้ว
คือนั่นไม่เงียบ
มันต้องไปตั้งที่เรียบ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เด็กๆทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
ยีราฟขึ้นบันได
อ่า
ยีราฟก็
พี่แป้งหอม บอกเพื่อนๆซินี่พี่แป้งหอมทำอะไร พี่แป้งหอมเลี้ยงยีราฟใช่ไหม
ยีราฟขึ้นบันไดนะ
จ้า จ้าสวยจ้าสวยเพื่อนๆเลยจ้า
เออ
อ่ะ bye bye เพื่อนๆสิ
บ๊ายบาย
bye bye ดีๆสิทำ bye bye ดีๆ
อืม
ฝากกดอะไร
กิน
ฝากกดอะไร
กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งตุ้งเต้งตุ้งเต้งทำใจแม่หาด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ่ะปังหวาน bye bye
ขอตัวไปก่อน
ค่ะ
ขอตัว
ค่ะ
ขอตัวไปไหนอ่ะ
อ้าว ก็ขอลาเพื่อนๆไปเล่นของเล่นต่อไง อ่ะบอกสิ
ก็แล้วก็นอน
bye bye ก่อนนะคะเพื่อนๆ แป้งหอมเล่นก่อนนะคะ
กิน